สวัสดีนักเรียนชั้นม.4/8 นะคะ ห้องแผนภาษาจีนรุ่นที่ 4 วันนี้นะคะคาบที่ 2 เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรและสภาพแวดล้อมของประเทศจีนนะคะ ทรัพยากรสัตว์นะคะของประเทศจีน เขาบอกว่าจีนมีทรัพยากรสัตว์ประเภทต่างๆ มากมายคิดเป็น 10% ของจำนวนประเภทสัตว์ทั่วโลกนั่นเอง โดยมีนก 1,175 ชนิดนะคะ สัตว์ป่า 414 ชนิดนะคะ สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกก็พวกจระเข้ พวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองนะคะ จำนวน 196 ชนิดนะคะ สัตว์เลื้อยคลาน 315 ชนิด และปลา 2,000 ชนิดนะคะ มีสัตว์หลายชนิดนะคะ ที่มีเฉพาะในจีน หรือส่วนมากอยู่ที่ประเทศจีนมีอะไรบ้าง เช่น ลิงขนทอง กวางซีกา นกกระเรียนหงอนแดง หมีแพนด้าเนี่ยใช่อยู่แล้วนะคะ เป็นสัตว์ประจำชาติจีนด้วยนะคะ จระเข้แยงชีนะคะ จิ้งจกยักษ์ อูฐป่าตะโงกคู่นะคะ สัตว์เหล่านี้นะคะไม่เพียงแต่เป็นทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่าของประเทศจีนเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นทรัพยากรทางการท่องเที่ยวที่มีคุณค่าอีกด้วย เราไปดูกันว่าสัตว์พวกนี้นะคะ รูปร่างหน้าตายังไงที่มีเฉพาะในจีนหรือส่วนใหญ่มีเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นนะคะเราจะยกตัวอย่างสัตว์นะคะ บางประเภทที่มีอยู่เฉพาะในจีนหรือพบได้ทั่วไปในประเทศจีนนะคะ สัตว์ตัวแรกนะคะ ลิงขนทอง ดูจากลักษณะสัตว์นะคะ ลักษณะตัวลิงเห็นไหมคะ ขนจะเป็นส้มๆสีทองๆนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าลิงขนทอง คนจีนเรียกว่าอย่างไร คนจีนเรียกว่าอะไรคะ จีนซือโหนะคะ จีน คำนี้เขียนอย่างนี้นะคะ จีน นะคะ จีนเสียงหนึ่งนะคะ ซือ นะคะ โห ที่แปลว่าลิงนะคะ จิน สีทอง ซือแปลว่าขนหรือแปลว่าเส้นด้ายนะคะ โหก็คือลิงนะคะ จินซือโหก็คือ ลิงขนทองนั่นเองนะคะ ลักษณะลิงนะคะ อย่างที่บอกขนจะเป็นส้มๆนะคะ เหลืองๆทองๆนะคะ ลิงขนทองนะคะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลิงจมูกหักนะคะ โดยลักษณะจมูกของมันเห็นไหมคะ ลักษณะจมูกของมันนะคะ จะเป็นจมูกคล้ายๆ เป็นแบบจมูกหักนะคะ เป็นสัตว์ล้ำค่าที่มีอยู่ในเฉพาะที่ประเทศจีนนะคะ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในมณฑลเสฉวนนะคะ ซานซี ก้านชูนะคะ และหูเป่ย ขนของมันจะเป็นลักษณะสีทองนะคะ คล้ายๆเส้นไหมสีทองนั่นเอง ลำตัวมันยาวประมาณ 53-77 เซนติเมตรนะคะ หางยาวเท่าตัวเลยนะคะ พวกลิงชนิดนี้นะคะ หรือว่าลิงขนทองเนี่ยชอบอยู่กันรวมกันเป็นกลุ่มนะคะ กินผลไม้ป่าใบไม้แล้วก็กิ่งไม้อ่อนของต้นไม้เป็นอาหารหลักนะคะ เป็นสัตว์อนุรักษ์อันดับที่1ของจีนเลยนะคะ โอเคไหมคะ เรามาดูสัตว์ชนิดที่2กันนะคะ สัตว์ชนิดที่2นะคะ เรียกว่ากวางซีกานะคะ กวางซีกา หรือคนจีนเรียกว่าเหมยฮวาลู่นะคะ เหมยฮวาลู่ เหมยฮวาลู่นะคะ เหมยก็คือดอกเหมยนะคะฮวาก็คือดอกไม้นะคะลู่ก็คือกวางทำไมเขาถึงตั้งชื่อนี้ว่าเป็นเหมยฮวาลู่นะคะ ดูลักษณะของตัวกวางเห็นไหมคะไอจุดขาวๆขาวๆนะคะ ลักษณะเหมือนดอกเหมยที่กำลังโรยร่วงลงมาลงพื้นนะคะ เป็นลักษณะนี้คนจีนก็เลยเรียกว่าเหมยฮวาลู่นะคะ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือกวางซีกานั่นเอง ต่อไปเรามาดูสัตว์ชนิดที่ 3 กันนะคะ สัตว์ชนิดที่ 3 คนไทยเรียกว่า นกกระเรียนหงอนแดงนะคะ นกกระเรียนหงอนแดง หรือคนจีนเรียกว่าตานติงเฮ่อนะคะ ตานติงเฮ่อนะคะ เขียนง่ายๆตานนะคะ ติ่ง แล้วก็เฮ่อ นะคะ ตานติ่งเฮ่อ เฮ่อก็คือนกนะคะ นกกระเรียน ตานติ่งนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ นกกระเรียนหงอนแดง ปกติมีอายุที่ประมาณ 50-60 ปีนะคะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านกฟ้านะคะ นกกระเรียนหงอนแดงมีรูปร่างลักษณะสวยงามกริยาท่าทางงดงามนะคะ มีปากคอและขาที่ยาวมาก ดังนั้นนะคะจึงได้รับฉายาว่าซานฉางนะคะ ซานฉาง ซานก็คือสามฉางก็คือยาวนะคะ อย่างที่บอกมีอะไรยาวบ้างคะ ก็คือค่ะมีปากคอแล้วก็ขานะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นซานฉางนะคะ ถ้ายืนตัวตรงเนี่ย ถ้ามันยืนตัวตรงจะสูงประมาณ 1 เมตรกว่าเลยนะคะ มันมีขนสีขาวเหมือนหิมะเลยนะคะ แล้วก็ยอดหัวมีหงอนสีแดงเหมือนได้ใส่หมวกสีแดงเลยนะคะ เขาก็เลยเรียกนกตัวนี้ว่านกกระเรียนหงอนแดงนั่นเอง อาหารหลักของมันคือปลา แมลง แล้วก็หญ้าในน้ำนะคะ ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยมันจะอาศัยอยู่แถวหนองบึงนะคะ ของมณฑลเฮยหลงเจียงนะคะ เมื่อถึงฤดูหนาวมันก็จะบินไปยังภาคใต้นั่นเอง ปัจจุบันนี้นกกระเรียนหงอนแดงนะคะ ที่มีอยู่ตามในธรรมชาติมีอยู่เพียง 1,200 ตัวทั่วโลกเองนะคะ ที่อยู่ในจีนนั้นคือคิดเป็น 60% ของจำนวนทั่วโลกเลยนะคะ และนกกระเรียนหงอนแดงก็ยังเป็นสัตว์อนุรักษ์อันดับหนึ่งของจีนด้วยนั่นเอง สัตว์ชนิดต่อไปนะคะ ทุกคนย่อมรู้จักอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติของจีนนั่นเองนั่นก็คือฉงมาวนะคะฉงมาวหมีแพนด้านั่นเอง เขียนยังไงฉงมาว ชียงนะคะ ฉงแล้วก็มาว ฉงมาวแปลว่าหมีแพนด้านั่นเองนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ก็มีหมีแพนด้าเหมือนกันที่ได้มาจากจีนนะคะ ชื่อว่าช่วงช่วงและหลินหุยนั่นเองหมีแพนด้านะคะ เป็นสัตว์ล้ำค่าที่มีจำนวนน้อยชนิดหนึ่งของโลกนั่นเอง เป็นสัตว์ที่มีมาแต่โบราณกาลแล้วนะคะ นักสัตวศาสตร์จึงเรียกหมีแพนด้าว่าหินฟอสซิลที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะคะ มันจะอาศัยกระจายอยู่ตามภาคเหนือของมณฑลเสฉวนนะคะมณฑลซานซีและทางใต้ของมณฑลกานซูนั่นเอง เป็นสัตว์อนุรักษ์อันดับหนึ่งของจีนเช่นกันนะคะ ลักษณะรูปร่างของมันคือตัวอ้วนรูปร่างเหมือนหมี แต่ว่าเล็กกว่าหมีเล็กน้อยนะคะ หางสั้น ขนบริเวณรอบตาหรือแขนขานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนลำตัวอื่นๆนะคะ จะเป็นสีขาวนั่นเอง นิสัยของมันนะคะ ค่อนข้างจะเชื่องช้าน่ารักนะคะขนของมันแน่นแล้วก็เป็นเงาวาวนะคะ สามารถกันหนาวได้ด้วยหมีแพนด้าชอบกินอะไรนะคะ ส่วนใหญ่นะคะมันจะชอบกินไม้ไผ่แล้วก็หน่อไม้ไผ่นะคะ จีนเคยมอบหมีแพนด้าให้เป็นของขวัญนะคะ เพื่อกระชับมิตรภาพนะคะ ระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ สัตว์ชนิดต่อไปนะคะจระเข้แยงชีนะคะจระเข้แยงชีนั่นเองจระเข้แยงชีนะคะ หรือคนจีนเรียกว่าหยางจือเออนะคะหยางจือเออนะคะ เขียนยังไงหยาง จือ แล้วก็คำนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่าเออหยูแปลว่าจระเข้นั่นเองหยางจือก็คือชนิดของจระเข้ที่คนจีนเรียกนะคะจระเข้แยงชีนะคะ เป็นจระเข้น้ำจืดที่ล้ำค่าชนิดหนึ่งของจีนอีกแล้วนะคะ มีอยู่เฉพาะในจีนเท่านั้นเนื่องจากว่ามันมีแหล่งกำเนิดที่อยู่ในแถวแม่น้ำแยงซีเกียง เขาก็เลยเรียกว่าจระเข้แยงชีนั่นเองนะคะลำตัวของมันเนี่ยยาวประมาณ 2 เมตรกว่าเลยนะ ทั้งหัวและตัวเนี่ยจะแบนเรียบนะคะ ผิวมีลักษณะเกล็ดแผ่นใหญ่หลังเป็นสีน้ำตาล ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่แถวเมืองชวนเฉิงนะคะ กวางเต๋อแล้วก็หนันหลิงของมณฑลอันฮุย แล้วก็ในเมืองสวนเฉิงมีเขตอนุรักษ์ธรรมชาติจระเข้แยงชีด้วยนะหลังจากที่เราเรียนทรัพยากรสัตว์นะคะ ที่มีอยู่ในประเทศจีนแล้วนะคะ อันนี้มันเป็นความรู้เสริมนะคะ เกี่ยวกับประเทศไต้หวันนะคะ หรือคนจีนเรียกว่าไต้หวันนั่นเองไต้หวันเขียนยังไงนะคะ ไต้หวัน นะคะไต้หวันลักษณะธงจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือธงของประเทศไต้หวัน ส่วนกลมๆด้านข้างนะคะ ที่เป็นสีฟ้าแล้วก็พระอาทิตย์สีขาว นั่นคือตรานะคะ ตราแผ่นดินของประเทศไต้หวันนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ไปในทางกลุ่มนะคะ ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมระหว่างประเทศจีนนะคะ แล้วก็ไต้หวันนะคะ ว่ามีความแตกต่างอะไรกันยังไงนะคะ ขอบคุณนะคะ นักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะในความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่เราซื้อได้อัดเสียงเอาไว้นะคะ แล้วก็ได้สอนทาง PowerPoint นะคะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะมาอัดคลิปเพิ่มเติมด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ทำควิสของเราซื้อให้ได้คะแนนเต็มนะคะ สวัสดีค่ะ